อ่าสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับใน channel ของเรานะครับ วันนี้นะครับผมจะพามา stream เกม Minecraft stream เกม Minecraft นะครับ อันที่จริงนะครับนาทีนี้ไม่ใช่นาทีผมเลย แต่ผมจะแบบมาแบบปฐมเล็กๆน้อยๆก่อน คือแบบเออก็ผมนะ channel แรกของผมนะ อันนี้นะครับเราจะเล่นแบบเอาชีวิตรอดนะครับ ซึ่งจะเข้าป่าลึกละ อันที่จริงนะครับเราเข้ามาต่อ อันที่จริงนะครับไอ้นี้จะเป็นหน้าที่ของน้องผมนะฮะ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
อ่านะ น้องผมนี่จะเล่น อี พี ต่อไปหรือไม่ก็ อี พี หลังๆนะฮะ อ่านะครับ วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันครับ ฟ้าครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรกัน เอ้ยวันนี้เราจะ
ไม่ครับ
วันนี้เราจะพามาเล่นภารกิจอะไรครับ โอ้โห
ไว้ชีวิต
เอาชีวิตรอดนะฮะ ไม่ใช่ไว้ชีวิตนะฮะ เราจะพาไปโจมตีนะฮะ
นั่นก็คือกันนั่นแหละ
ไม่เหมือนกันนะครับ hardcore นะฮะอาเอาชีวิต เราจะพาไป มืดนะครับ เราจะเดินตรงไปนะครับ คุณฟ้านะฮะ น้องฟ้านะครับ น้องผมเนี่ยจะมาเล่นเกม Minecraft นะ ส่วนผมนะครับจะไปเล่นเกม FIFA เท่าที่รู้กันนะครับ ผมเล่น FIFA อืมครับ ระวังหลัง ไอ้เหี้ยนึกว่ามีใคร เบาๆนะ เกมนี้จะไม่มีคำหยาบคายนะ ไม่เหมือนฟีฟ่านะครับ ผมคำหยาบคายที่ตรึมนะครับ
นะ นี่คำหยาบคาย
นะครับ เราจะไปเรื่อยๆนะครับ พี่สร้างปังอ่า อุ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะอุ้ยน่ากลัวว่ะครับ โอ้ยไม่น่าออกจากบ้านเลยอุ้ยเหี้ยฝนตกว้ายว้าย
ผมเดียวนะตอนฝนตกอะ
เหรอ
ต้องเอาอะไรอะอิฐหรืออะไรอะเอากั้นหน้าประตูด้วยนะ โอเค
ครับคุณน้องฟ้าครับจะให้คำแนะนำผมยังไงครับกับตอนผมฝนตกนะครับ
ตอนฝนตกนะคะจะดูในคลิปของคนอื่นก็ได้นะคะตอนฝนตกนี่
เฮ้ยเราจะไม่ดูคลิปของคนอื่นนะฮะจะดูคลิปของคนอื่นจะเหมือนเราจะโดนแบนนะครับ จะทำไงครับฝนตกตอนนี้นะครับเรากลัวซอมบี้มานี่เราจะทำไงครับขั้นแรกนี่เราต้องรีบกลับบ้านเนี่ย
แต่ แล้วก็เอาอิฐหรืออะไรก็ได้นะคะมาวางข้างหน้าประตู
นะฮะ เสียวนะครับไปดูนะครับเราได้อะไรมาเยอะแยะเลยนะฮะ
เสียวขนลุกตูดนั่นเลยค่ะ
เออเราจะเก็บ
เอาบล็อกหรือที่เอาบล็อกหรืออะไรก็ได้ไปวางหน้าประตู ถ้างั้นเดี๋ยวซอมบี้มันพังประตูได้นะ
ถ้าเราไม่ออกครับมันก็จะไม่ออกมาครับ
เออแล้วถ้าซอมบี้มาเห็นบ้านเราล่ะคะ
ไม่เห็นครับเขาต้องเห็นซอมบี้จะเห็นตัวเราถึงจะมาเคาะประตูดังปัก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 นะครับเอา นาชีวิตรอดเราขอจบไปเพียงเท่านี้ครับฝนตกนะครับ อี พี ผมน่าอาจจะมาในช่วงหน้านะเฮ้ย คือว่าผมจะไปเล่นช่วงสร้างสรรค์นะฮะ พวกเอ่อน้องผมนี่จะส่วนใหญ่จะเป็นช่วงสร้างสรรค์แต่ผมอาจจะไม่เล่นเอาชีวิต อ่าเรามากินอาหารมัน
นะซอมบี้ คุณพี่คะเอาผิดแล้วค่ะ
กินได้ค่ะ เฮ้ยมันหิวค่ะ เราไปอ่า
คุณพี่จะตายได้นะคะ
ไม่ตายค่ะ คุณคิดผิดแล้วค่ะคุณน้องฟ้า นี่นะฮะ
เขาเรียกว่าคนบ้านะคะ
ดูนะครับผมมีชุดเกราะด้วยนะครับทำเองกับมือนะฮะ สวยนะฮะอ่า เราจะไปจบนะครับช่วงนี้นะครับอืม ช่วงต่อไปนะครับจะเป็นน้องสาวผมเล่นนะครับ นะครับจะเล่นในช่วงของ
พุทธิสังสรรค์ค่ะ
อ่านะครับได้ยินเสียงแล้วครับเราไปเล่นกับเขาเลยนะครับไปเลยนะครับอ่ามาเลยนะครับอืม
รอแป๊บ
อ่านะครับรอสักแป๊บนะครับน้องผมจะมาแล้วครับ
พี่จะต้องไป
ขึ้นขึ้น
รอเขาแบบหนึ่ง
อ่าสวัสดีทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่านะครับน้องผมจะเล่นนะครับ
เออ
ช่วงนี้นะครับเอาเลยนะครับ
รอแป๊บนึง
ผมจะไปแล้วนะครับผมหมดหนาทีนะครับอ่ายิงกูก่อนเฉลิมฉลองนะครับ อี พี แรกของใหม่ครับปฐมมา
รอแป๊บไม่เห็นลุกขึ้น
เลิก นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับขอสปั๊บปฐมปฐมฤกษ์ อี พี แรกอ้าวตกน้ำนะฮะ นะครับ
สวัสดีค่ะต่อจากช่วงพี่หินนะคะ ก็ วันนี้จะมาเกมทุกอย่าง จะมาสร้างสรรค์
เกมไหมครับไม่เล่นเกมไหมครับ
เราจะมาเล่นเกมใหม่ค่ะกันอีกเช่นเคย
ในหมวดสร้างสรรค์
ในบทสร้างสรรค์นั่นเอง
หาแล้วนะคะ
เริ่มต้นนะคะ
เอาไปเลยประจำที่
เราจะฉลองก่อนติ๊งติ๊งติ๊ง สวยไหมคะ อันนี้หนูไม่ได้ทำพี่ทำให้ค่ะทำไม่เป็นต้องต้องดูในคลิป
ใช่ครับดูในคลิปใน YouTube นะครับ
พูดดังๆดูในคลิปค่ะก็เลยให้พี่ทำให้ ไม่รู้ว่าต้องการอะไรมาแต่ก็วันนี้นะคะจะมาดูว่าอ้าว กดเลย เออจะลงไปในบ้าน นี่ก็คือหมดของหนูนะคะ
สร้างสรรค์
หมดสร้างสรรค์นั่นเอง เดี๋ยวนี่คือสมุดนะคะ นี่คือสมุดนี่นี่ เราจะนะครับดาบนี่ ครับได้ แต่นี่ครับไปแล้ว ก็จะไม่ครับต่อนั่นเอง นะคะจะไปคาบดาบคาบอะไรก็ได้นี่คือเป็นเตียงนอนคือนี่ก็มีทุกอย่าง แล้วก็อันนี้คือมีแต่ดาบที่เราค้าไว้ แล้วนี่ก็คือเตาเผา แล้วก็นี่ก็เตาเผา เอ้ย โต๊ะคราฟนั่นเองแล้วนี่ก็เอาไว้คราฟชื่อน้องไก่นั่นเองเราจะไปดูข้างบน ดึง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  นี่คือน้องไก่นะคะน้องไก่เอาไข่แล้ว ได้สี่ฟอง หนึ่งสองสามสี่ค่ะมีสี่ตัว เอ่อตัวนี้ขอโทษนะคะตายแล้วนี่คือน้องวัว เราจะไปดูอีกตัวหนึ่งอุ้ย ตกนี่คือน้องแกะ แกะสองตัวอีกคนหนึ่ง ผมนี่ก็คือลูกหมาเอ้ยลูกลูกหมู นั่นเอง
ขออภัยด้วยนะคะ
ขออภัยนะคะเดี๋ยวจะเสก ในห้องนะคะ ไม่เยอะอันนี้จะเป็นโรงอะไรนะคะ อันนี้เป็นโรงอะไรคะคุณพี่
เลี้ยงสัตว์
เลี้ยงสัตว์นั่นเองเดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงตรงนี้นะคะเลี้ยงตรงคอกไอ้ว่างๆนี่ก็จะมาอยู่ตรงนี้ ไอ้ไข่อยู่ตรงลาวานี้นะคะ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วเราจะเกิด เราจะเลี้ยงเป็น น้องเห็ดนะ น้องวัวเห็ดนะเดี๋ยวเราจะเสกให้ดูกัน ไปดูการตามภาษานั่นค่ะ โอเคเราเก็บอ่ะแล้วก็เลี้ยงหนึ่งเลี้ยงสอง นี่ออกค่ะ เราก็ต้องตีโอเคเราเลี้ยงสองตัวแล้วเราจะไปดู เราจะฉลอง ครบปีนะคะ ที่ต่อจากพาร์ทนี้ ขอโทษที่สุดนะคะเดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะมาฉลอง ปีใหม่นั่นเองอุ้ย เสร็จด้วย แล้วเราจะมาฉลองปีใหม่ เดี๋ยวเราจะมาฉลองปีใหม่กันนั่นเอง ปีใหม่ถามทุกคนถามว่าวันปีใหม่คืออะไร เดี๋ยวเราจะบอกนะคะวันปีใหม่ก็คือ ให้ทุกคนมีความสุข นั่นเอง เพื่อ โรงเรียนวันปีใหม่นะคะนี่คือ ทำพุนั่นเองก็คือนี้เราจะแบ่งให้เขาบ้าง นี่เราเอาแค่อันเดียวเพราะเพราะมันสามารถดูแล้ว เอามาลองกัน วันปีใหม่วันปีใหม่วันปีใหม่โอ้สวยไหมคะจะเป็นรอบเดียว ใครที่ชอบ
อ่าน้องฟ้าครับทำไมคุณไม่พาไปเล่นอย่างอื่นบ้างครับไปสู้กับซอมบี้หรือว่าไปทำอะไร
เออ เรา
เดิน ออกจากทางนั้นไปเลยครับ
คิดว่าถ้าออกไปทางนั้นก็
มองกล้อง
ถ้าเราออกไปทางนั้นนะคะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ลอยเอ๊ะลอยใช่ไหม แต่วันนี้เราจะไม่ฆ่าซอมบี้กันนะคะแต่วันนี้เราจะมาสร้าง iron golem กับสโนวี่ เดี๋ยวเราจะไปกด mod อีก เอ่อ iron golem ใช้เป็นบล็อกนี้นะคะเขาเรียกว่าบล็อกอะไรคะพี่ชายคะ นี่คือบล็อกอะไรคะ บล็อกเหล็กนั่นเอง เดี๋ยวเราจะวางไว้โต๊ะคราฟด้วยกัน แล้วก็เราก็จะเอาแบบ
เอาผมครับ
สโนวี่สโนวี่ก็เอาแบบก้อนหิมะอ่าเดี๋ยวจะทำแบบหิมะให้ดูแต่ตอนนี้เราเอาหัวนี่นะคะหัวฟักทองแบบสวยเออนี่คือ snowball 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 แล้วเรา snowball นะคะวางไว้ตรง ธนู ธนูธนูธนูแล้วก็ โต๊ะครับ ไปที่โต๊ะครับนั่นเองแล้วก็กดที่โต๊ะครับแล้วก็อุ้ยไม่ใช่ เอา snowball หนึ่งสอง สามสี่ นี่คือ snowball อีกอัน อีกอันอีกอัน snowball ได้เท่านี้กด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 แล้วมา
เราสามารถใช้บล็อกหิมะเลย
ใครที่อยากได้ก็ทำแบบนี้นะคะ ใครที่เวอร์ชันเป็นรูปหัวใจแล้วก็ก็แบบกินนะคะแบบไว้ชีวิตนั่นแหละที่พี่สอนนะคะ ก็จะ มีซอมบี้เองนั่นเลยค่ะ มีซอมบี้เราต้องขอโทษนะคะแต่เวอร์ชันนี้เราไม่มีซอมบี้ สร้าง snowball ก่อน เอาติดหัว ติดหัวนี่นะคะ แล้วก็เราก็กระโดดอย่างนี้ แล้วก็ใช้หัวฟักทองสโนวี่เกิดค่ะ อ่า นี่สโนวี่ก็จะตกไปแถวนี้ แล้วก็ เราจะไปดูสโนวี่นะคะ ว่าสโนวี่เป็นไง และถ้าสโนวี่ตกไปในน้ำนะคะ จะรู้ว่าเป็นไงนะคะสโนวี่ตกไปในน้ำเราต้องฆ่าสโนวี่ นั่นเอง แล้วเราจะค่อยเก็บ snowball แล้วขึ้นไปแล้วก็กระโดดไปทางนี้ เดี๋ยวเราจะเปิดประตู อ๋อเราอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือ เอา iron เพจ บล็อก iron นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยดู iron golem iron golem ของเรานะคะ โอเค อันนี้สโนวี่สโนเวอร์จะเข้ามาไม่ได้ เพราะเราต่อบอกจากนี้ จะมีแต่นี่ นี่คือ iron golem คือยักษ์นั่นเอง ถ้าแล้วเราเวอร์ชันนี้มันก็เราไม่เรา เราไม่ทำมันก่อน เราจะทำเพื่อนมันแล้วก็ให้ยักษ์ให้ยักษ์อยู่ตรงนี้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 ยักษ์ยักษ์ยักษ์ โอเคพอยักษ์อยู่ตรงนี้เรากดไปที่ไอ้นั่น แล้วก็ อะไรดีอะธนูไหม ธนูไหมเราไม่ฆ่าธนูไอ้นี่ก็แล้วกัน เอาเราไม่ฆ่ายักษ์เลยจะทำเพื่อนยักษ์นั่นเอง นี่ตึ๊บ บึ แต่ขั้นแรกเราต้องเตรียมของให้พร้อม ก็ต้องมีเชือกนั่นเอง เชือกนะคะก็ เชือกแล้วก็อะไรนะคะ ที่ทุกคนทำอ่ะ มีเชือกแล้วก็ เป็นไอเนี่ยมันที่ทำชื่ออ่ะ เรียกอะไรอ่ะ ที่ทุบทำชื่อหรือเปล่าอ่ะ ใช่ปะ แล้วก็วางไปตรงนี้ แล้วก็หาชื่อ เอาเป็นเอาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลากเชือกยักษ์ ยักษ์มานี่ ยักษ์มานี่ เราลากน้องยักษ์ได้แล้วค่ะ ให้ยักษ์อยู่ตรงนี้ เฮ้ย โอเคเราจะสร้าง เนี่ยอีกตัวเราจะวางไอ้นี่ไว้ตรงนี้ เอาชื่อไว้ก่อน แต่ยักษ์นะคะ จากนี้เราจะลบชื่อ เราจะชื่อเชียบเหรอ เชียบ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  เราจะชื่อไอ้นี่นะกันเดี๋ยวเราจะเสกยอยักษ์มาโอเคแล้วก็ได้แล้วนะคะ นะมีเสียงหน่อยโอ้ขอโทษ เดี๋ยวแล้วก็ ไปหายักษ์เหรอ ก็อยู่ ใต้หัว ชึบ เราต้องล่างนิด นิด นิด นี่ ฮะแล้วก็ ให้ยักษ์ตัวนี้นะคะอยู่ตรงนี้ตามมา ตัวนี้อยู่ตรงนี้ หน้าประตู เลย ยังมียักษ์สองตัว เราจะเสกไอ้สโนวี่แล้วกัน โนวี่ปาปาสโนวี่ดียังไงนะคะจะมาดู นี่มันจะปา snowball สโนวี่อะ วิธีตกปลานะคะ เราจะตกซอมบี้มา ให้สโนวี่ เราต้องเดินไป ไปเลยสโนวี่ เราต้องช่วยสโนวี่นะคะให้สโนวี่ปะก็ตีด้วย ให้มันเดินมา มาเลยสโนวี่ ป้า มาเลยสโนวี่ มาช่วยสโนวี่ด้วยนะคะ ช่วยสโนวี่ป่านั่นเอง แล้วเราก็คอยเอาเบ็ดตกปลาแป๊บนึง โอเคสโนวี่บางทีก็จะไม่เห็นนะคะ เราต้องถอยหลัง เราต้องเดินหน้าสโนวี่ปลานั่นแหละค่ะ ก็ช่วยสโนวี่
เราทำแบบนั้นอ่ะเราจะฆ่าซอมบี้ได้เหรอ
อ่าไม่ได้ก็ช่างมัน
อ่าน่ะ
ผมช่วยสโนวี่
ถ้าถ้าเราจะช่วยสโนบี้อ่ะเราก็ใช้ธนูยิงซอมบี้ก็ตายละ
โอเคค่ะเดี๋ยวจะใช้ธนูแบบใหม่นะคะคือเดี๋ยวเราจะใช้ธนูแบบสวยๆแต่เราใช้แบบไม่ได้เดี๋ยวเราจะไป
กดไปที่กล่องสิครับ เนี่ยมันจะมีธนูอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มี เดี๋ยวจะไป หาอันเอ
เข้าหมวดคู่มือสิ เข้าหมวดคู่มือ
นี่
อ่าฮะ
นี่
อ่าเราจะเจออันธนูอันแรกเลยนะครับ
ธนูนี้จะเป็นธนูไม้ต้องยิงหลายรอบนะคะ
เราเราเอาไปใส่ครับก็ได้นะครับแบบไปตีบวกอะไรเนี้ยนะครับ
แต่เราค่อยทีหลัง
เราไปช่วยฆ่าซอมบี้กันก่อนอ่านะนะใช้ธนูนะยิงให้ถูกจังหวะนะหาซอมบี้แล้วยิงแม่งเลยนั่นแหละครับ
นี่ เดี๋ยวนั้นคือยักษ์นั่นเอง เดี๋ยวเราจะสร้างเป็นเอ่ม ยักษ์อยู่ตรงนี้แล้วกันนะคะ
ยักษ์อะไรหรอ
มันคือไอรอนโกเล
อ๋อ
ม
เฮ้ยใครอยู่บนอ่ะเฮ้ยอ่าไม่มีหรอกครับอ๋อ คือว่าเราเราจะดูการเล่นนะครับอ๋อ
นี่คือยักษ์
ไอรอนโกเลมนะครับ กำลังจะทักทายครับ
ก็ติด ตึ๊ก ตึ๊ก
ป้ายชื่อป้ายเหรอมันชื่อป้ายเหรอครับ
เออค่ะ
อ๋อโกเลมตัวนี้ชื่อป้ายนะครับ
<laughs> เดี๋ยวจะให้เขาไปว่ายน้ำเล่น มานี่ มานี่ มาว่ายน้ำเล่น ให้ยักษ์ว่ายน้ำเล่นนะคะ
ไอ้ตามตามพี่
ให้ป้า ให้ป้ายว่ายน้ำเล่นนั่นเอง
ทะลึ่งอ่ะ
นะคะให้ iron golem ว่ายน้ำเอ้ยป้ายว่ายน้ำเดี๋ยวจะเอาหาไม้ เดี๋ยวเราใช้เป็นม่าน iron golem ทำบ้าน iron golem อยู่ตรงนี้ ให้สโนวี่สโนเวอร์ ยักษ์ลบ เอ้ยป้าย ลบเอง เวลาเราเดินเราจะไม่ต้องตก แล้วก็ต่อฟึบฟึบฟึบ
อืม ปิดทางเดินที่
เฮ้ย เดี๋ยวเราจะสร้างตรงนี้ มันยักษ์ไม่ต้องใหญ่ก็ได้เนาะ ไม่ต้องใหญ่หรอกค่ะ ให้ให้มันพอดี ของเรา
จ้า
เดี๋ยวพันเท่าไหร่
สามสิบ
เอาไป เดี๋ยวจะให้ยักษ์นะคะครับ
เขาก็หนูบอกว่า
ไป
เขาก็ทำเลยอ่ะแล้ว
แล้วก็
แล้วหนูก็จะจะมาเขา แม่ไอ้ฟอของปะ เขาทำทำ
มันเป็นยักษ์นะคะยักษ์ทำมาจาก iron golem เราต้องทำ iron golem เนี่ยเป็นทองเป็นเหล็ก เขาเรียกบอกเหล็กเออนั่นเหล็ก ต้องให้สูงหน่อยเพราะ ถ้าให้ยักษ์ตัวสูงเนี่ยถ้าเราทำบ้านยักษ์ตัวเตี้ย อะไรอย่างนี้ก็ ยักษ์นี่มันก็ต้อง สูงหน่อย มานี่อยู่ตรงนี้ นี่แล้วก็ปล่อยเชือกแล้วก็ ต่อต่อได้ ต้องทำให้บ้านยักษ์สูงแล้วก็
แล้วยักษ์จะออกมาได้ไหมอ่ะ
อะ
แล้วยักษ์จะออกมาได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเปิดไอ้ตรงนี้ให้ยักษ์ นี่
อ๋อ
นี่นี่ เพราะเดี๋ยวยักษ์มันกระโดดได้ค่ะ เอิม
ฮะ
ฮะ เราจะทำแบบนี้นี่ อุ้ยขอโทษนะคะยักษ์ อุ้ยขอยักษ์ขอโทษนะคะเดี๋ยว
จงใจเปล่า
<laughs>
เออ
คุณยักษ์เห็นไหมคะ โอเคไม่เห็นนะ เห็นปะ
ผมไม่เห็นหรอกพี่ว่า
เออต่อให้ได้ดีนะ ขอโทษ
จงใจดิ
เออขอโทษ
จงใจ
เนี่ยมึงไม่รักกูยิงอ่ะเออ ยิงก็กระโดด ยิงก็ยิง
กูเลยไม่ตายเว้ย
หนูฆ่าตายไปตัวหนึ่งแล้ว เราต้องยิง แรง นี่คือทอง ฝ่ายจะตายนะคะนอนอยู่
เราได้ของไม่ใช่เหรอ
ค่ะ ลงแป๊บ
นู่นน่ะเต็มเลยอ่ะ
อาคาเราเบื่อไอ นี่คือฟุบฟุบฟู อันนี้คือบ้าน มัวมัวตัวตัว
เอามาหาพี่แล้วล่ะ
ยัง อุ๊ยเดี๋ยวเราจะไปให้ดูนะคะมีตัวอะไรบ้าง เข้าไป นี่ทักทายเพื่อนหน่อยชื่อ ปาย มันชื่อตัว
มนุษย์ยักษ์
มนุษย์ยักษ์นั่นเอง เอิ่มรู้สึกว่ามนุษย์ยักษ์นะคะ มันอยากไปเที่ยว
ไม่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  ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับไม่นะครับ อ้าวเดินได้แค่เฉพาะในนั้นแหละ
แล้วเดี๋ยวเราจะตามยักษ์ไป เพื่อเราจะต้องจับยักษ์อือเอ้ยจับไม่ได้เลย มนุษย์ยักษ์อือแล้วก็ต้องจับเขาไปมา ถ้าจะเดินไปไหนมึงเหรอเนี่ยมึงหาย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พี่จับพี่เอ้ย
เดี๋ยวกระโดด
บอกรีบขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
นี่คือมนุษย์ยักษ์จะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
มองกล้องสิคะ
เออขอโทษนะคะ
อาบอกของพี่ต่อไปก็เป็นของพี่ชาย
รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเวอร์ชันใหม่ด้วย เดี๋ยวจะเป็นเวอร์ชันแถมนั่นเอง ค่ะเดี๋ยวให้ยักษ์โดดยิงดึงไปก่อน ลง
อืม
คุณมนุษย์ยักษ์คะเลิกเล่นได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้ไปอยู่ตรงหน้าประตูไหม
ก็เหมาะดีนะ เพราะว่าไฟก็ไฟที่ก็จะดับลงอ่ะ
คะ
ซอมบี้ได้กินอะไรวะฟ้า
ซอมบี้ไม่รู้
เดี๋ยวดูดูดู
ซอมบี้มันกินคน
เดี๋ยวคุณก็ดูในกล้องไม่ต้องหันมาในกล้อง
ขอโทษแจกเยอะค่ะ
พี่เอาลงยูทูบนะ
ค่ะ ขอโทษที่สุดนะคะ อันนี้
มันเรื่องอะไรอ่ะ
ขอโทษที่ทำเมื่อกี้
ทำโกเลมใช่ไหม
ก็ไม่ใช่
<laughs>
หลอกไงวะ นี่คือ iron golem เดี๋ยวจะลงไปดู อยากถามทุกคนถามว่านี่คืออะไรปีนไปจุด ติด อ๋อมา ไม่มีหาอะไรเลย มีแค่เนี้ย อันนี้คือเป็นทางด่วนนะคะ แล้วไฟไหม้แล้วก็ออกมาทางนี้
อะไรวะ
<laughs> เวลาไฟไหม้แล้วก็ออกมาทางนี้นะคะบันไดทุกทุกทุก ไม่เอา
ไม่เอา
ตัว เราใช้นี่แล้วกัน เราจะไม่นอน
อ่าขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บเดียว เราก็ต้องจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ต่อไปก็เป็นของพี่หินนะคะ
ต่อไปเป็นของ channel นะคะนะคะแบบเอาเลยอะไรนะคะ
ของพี่หิน
ของ พี่ชายหนูเองค่ะ
จะมาเล่นต่อจากน้องฟ้า
ที่
จะมาเล่นต่อจากน้องฟ้า
ที่เล่นฟีฟ่านั่นเอง
จะมาเล่นต่อจาก